สวัสดีค่ะ จุ่มก่อนนอนวันนี้จะมา unbox Nook Wasteland Park ดินแดนที่ล่มสลาย หรือ Nook V3 นั่นเอง 1บล็อกนะคะจะมี 8 จุ่มค่ะ มีทั้งหมด 9 ตัวละครรวม secret แล้ว จุ่มแรกนะคะได้เป็นน้องตกปลาค่ะ ที่มีน้องแมวและนกกำลังช่วยดึงคันเบ็ดอยู่ สงสัยจะได้ปลาตัวใหญ่ จุ่มต่อมานะคะได้เป็นน้องเทสดีของเรา เป็นน้องกุหลาบแดงนะคะ พร้อมกับเม่นที่อยู่บนหัว ยืนกลางทะเลทรายกับกระดูกตัวอะไรบางอย่าง จุ่มต่อมานะคะ จุ่มที่ 3 ได้เป็นน้องทีวีนะคะ ที่นั่งอยู่บนกองถุงขนม ใบหน้านะคะก็คือกำลังเคี้ยวขนมอยู่เลย แก้มตุ๋ยเชียว จุ่มต่อมานะคะ จุ่มที่ 4 ได้น้องนะคะ นักลาดตระเวนที่มีเพื่อนคู่ใจนะคะ อย่างนกตัวน้อยๆอยู่ข้างๆ จุ่มที่ 5 นะคะ มาถึงครึ่งทางแล้ว จุ่มนี้ได้เป็นน้องแคมปิ้งค่ะ ที่กำลังปิ้งปลาอยู่กับน้องแมวเพื่อนคู่ใจ เซตนี้ถือว่าตั้งโชว์แล้วเท่สุดๆ จุ่มที่ 6 นะคะ เป็นน้องนุกนะคะ ที่ปลอมตัวเป็นจระเข้มาพร้อมกับน้องแมวที่ปลอมตัวเป็นกบเช่นเดียวกัน มองแล้วน่ารักมากสองจุ่มสุดท้ายนะคะ จะมาแกะพร้อมกันเลย ตัวแรกนะคะได้เป็นน้องกล่องกระดาษคลุมหัวค่ะ พร้อมกับถือกระเป๋าเหมือนจะเพิ่งเดินทางมานะ ตัวต่อมานะคะเป็นน้องเฮโลค่ะ มายืนโบกมือแล้วก็ป้ายที่คู่กับน้องนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ คอนี้ถือว่ามีความ dark อยู่ค่ะ ถ้าตีความหมายดีๆ จะเห็นว่าน้อง V3 จะอยู่ในช่วงของดินแดนล่มสลายแล้ว และแต่ละบริบทของน้องที่อยู่ที่นี่ก็น่าสงสารเช่นเดียวกันค่ะ